ขอต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่สหกรณ์ออมทรัพย์นูรุลอิสลามกระบี่จำกัดบริการด้านการเงินที่ถูกต้องตามหลักศาสนาอิสลามผลตอบแทนที่คุณพอใจบริการรับฝากเงินเงินฝากรักษาทรัพย์เงินฝากร่วมลงทุนมูดอรอบะเงินฝากออมทรัพย์ยุวชนเงินฝากเพื่อฮัจญ์และอุมเราะห์รับสมัครสมาชิกทุนเรือนหุ้นและบริการสินเชื่อต่างๆกองทุนสวัสดิการช่วยเหลือสมาชิกช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลคลอดบุตรแต่งงานเข้าสุนัตผู้สูงอายุและเสียชีวิตพร้อมบริการโอนเงินทุกธนาคารทั่วประเทศบริการสะดวกจ่ายเคาน์เตอร์เซอร์วิสรับทำพรบรถยนต์รถจักรยานยนต์มาที่นี่ที่เดียวครบทุกอย่างที่สหกรณ์ออมทรัพย์นูรูลอิสลามกระบี่จำกัดสำนักงานใหญ่ สองร้อยแปดสิบแปดทับหนึ่ง หมู่หนึ่งถนนเพชรเกษมตำบลเขาครามอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ ศูนย์ เจ็ด ห้า หก เก้า สี่ สาม สาม สอง ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หก ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาขาบ่อแสน สามสิบสี่ทับสาม หมู่หนึ่งถนนเพชรเกษมตำบลบ่อแสนอำเภอทับปุดจังหวัดพังงา ศูนย์ แปด หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ หก แปด ร่วมทุนร่วมธุรกิจพัฒนาชีวิตผลดอกเบี้ย สวนกระแสวิกฤตพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพิ่มความเชื่อมั่นในการบริการสหกรณ์ออมทรัพย์นูรุลอิสลามกระบี่จำกัดเปิดให้บริการสาขาใหม่สาขาอ่าวลึกตรงข้ามวิทยาลัยการอาชีพอ่าวลึกตลาดบ้านนบเริ่มเปิดให้บริการตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นต้นไปเปิดรับสมัครสมาชิกทุนเรือนหุ้นเปิดบัญชีเงินฝากบริการเคาน์เตอร์เซอร์วิสบริการโอนเงินทุกธนาคารสอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ เจ็ด ห้า หก เก้า สี่ สาม สาม สอง ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หก ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สหกรณ์ออมทรัพย์นูรุลอิสลามกระบี่จำกัดร่วมทุนร่วมธุรกิจพัฒนาชีวิตผลดอกเบี้ย